สวัสดีครับพี่น้องพงไปของพิมายสายล่าสุขุสุขคนนะครับเนาะ หลังจากที่ว่าอู้บ่มีเวลา ลงคลิปนะครับมื้อนี้ก็เข้าโคกหาเก็บโจดครับ ฝนลงก็หาเก็บโจด เป็นไดสิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง เอาติดตามไปนำกันครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดว่าสิมานบ่มื้อนี้ เบิ่งไปนำกันครับ นี่แหละครับบรรยากาศอายุหากินฝนลงเมื่อคืนนี่ครับ ก็เลยหาเก็บโจดครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้องก็ นองามๆอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บไปยังสี่แหละครับ พอจะอยู่ได้กินวะพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง โอ้ คนก็หลายหลายครับพี่น้อง ฝนลงเนาะครับ เพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันเลยครับ น้อก็ บ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพองามนี่ละ หาไป ไฟไหม้โคกครับพี่น้อง มันก็ตกบ่แห้งปานใดครับเมื่อคืนนี่ นี่ครับ บรรยากาศอยู่โคกอยู่ป่านะครับ เมื่อคืนนี่ก็ออกไปเบิ่งอึ่งครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ จักต้มนี่แหละครับ ฝนตกบ่แห้ง บ่ค่อยออกปานใดนะครับ โอ้ยครับพวกนึงก็เจ็บอยู่ทั้งพุ่นแหละครับ เสียงเบากันแซวๆอยู่พี่น้อง ไฟไหม้ป่าหาเก็บโจดพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เจ็บยากอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย มันหกมันหกพี่น้อง พวกคนมาแตะเช้าเพิ่นก็ได้หลายแล้วเนาะครับผมมาสวยๆ นี่ครับพี่น้อง เอาสิละ เอาไป ต้มกินกับแจ่วกินกับป่นกับแจ่วครับ บางคนเพิ่นก็เอาไปแกงครับ โอ้ นอนนี่ นอนใหญ่พี่น้องสงสัยเพิ่นท่านนี่เข้ามาครับนี่ นี่ครับพี่น้องนอนงามๆครับ ต้มกับป่นกับแจ่วคักเลยพี่น้อง นอนบ่ใหญ่หรอกครับแต่มันแซ่บ <laughs> เนี่ยโอ้ หลายเติบแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศการเก็บโจดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้อยก็เป็นเห็ดเลยครับวันนี้ นาเห็ดนี่หลายครับ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ไฟบ่ไหม้มันก็เก็บยากเนาะพี่น้องมันหก ไฟไหม้มันก็เปลี่ยนเก็บง่ายครับ เออ ยากยากเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้มีหอยห้อยหนูกินครับ หม้องใดคนท่านนี่มามันก็เออ หาง่ายอยู่ครับหม้องใดคนเขาเลี้ยวก็เลี้ยงก้นเขาเจ้าเนาะก็ยากแน่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บโจดนำกัน บรรยากาศหลังฝนตกออกหาอยู่หากินครับ ขึ้นก็ว่าสิ ไปไทยจับอึ่งครับแต่ว่า ฟ้าห้องครับโคตร บ่กล้าครับย่าน <laughs> อ่า เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นอบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้อง มันแรงโดน ฝนหาตะลง เบิ่งไปเรื่อยๆครับไปนำกัน ว่าได้อยู่ได้กินอยู่แล้ววะพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินนี่ โอ้ยไฟใหม่กับว่าใหม่น้ำเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ เอาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดครับ
คนก็บ่มีเก็บหวนจ้ะ
มาเบิ่งปลาทั้งพี่พี่น้องเพี่ยเขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้าว่าเจ็บมวนเจ็บมวนว่าซั่น ผมกับข้าตะวินอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่เว้าน้ำหมู่
ไม่เยอะเลยสนิทนี่ค่ะดีใจแล้ว
มาเบิ่งผู้เพิ่นมาก่อนครับพี่น้อง
ฮะ นี่ฉันก็มาก่อนข้าวเดียวนึงดอก
เอามาก่อนก็ว่ามาก่อนหลุดเปียง
เออมาก่อนนั่นล่ะมาก่อนได้มาก่อนได้กำใหญ่เติบ
เออ นี่ครับพี่น้องโอ้ยเขาเจ้ามาอักเอาอยู่ทั้งพี่เขาเจ้าระบบปากเนาะครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าได้โอ้ เพิ่นละ
เขาเก็บเอาเก็บเอาเตี้ย
อืมเพิ่นละโอ้พูดละถุงปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
ฉันว่า ฉันว่าโอ้ยฉันดอกกัน
หลายคักหลายแน่ตี
เออพูดละเบิ่งเบิ่งเพิ่นหักเอาหักเอาพี่น้องเอา
มามามาเบิ่งมาเบิ่ง
พูดละ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายคักหลายคัก
มามาพี่น้องทางไกล มาหาเก็บทั้งพี่ไม้พี่พี่น้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศการเก็บโจดเนาะพี่น้องฝนลงเนี่ยละ มัน ฝนลงใหม่ๆนะครับ อืม
ซ้อนมีแตะนอยยังไง
เออดักหนูก็เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเพชรนี่ก่อน
พี่ไม้สายลาเจ็บโจดก่อนมื้อนี้ แต่ว่าโอ้ยางไปยางมากกับวินพี่น้องก้ม
อะไรชดเลยล่ะเลย
<laughs> เพิ่นมาก่อนเพิ่นละเอาถุงปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเจ้าของแล้วกระเป๋าน้อยๆนึงเนาะ จนสิบ่มีแนวใส่แล้วพี่น้องบาดนี่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ มีแต่คนได้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
จะพบอะไรสิ
แต่ว่าผมบ่ได้หรอกข้าจะเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันนะครับ เพิ่นเลยได้แตะน้อยใหญ่ๆย่างน้ำก้นเลยได้แตะน้อยน้อยๆ
กำลังดีและสายตาดีจะได้หนอใหญ่
ไฟใหม่ก็บ่ใหม่น้ำนี่เนาะ พูดแล้วครับโอ้ย
เข้าโค้งกลับปะ
พูดละจนว่าเพิ่นสิชวนกันกลับแล้วพี่น้อง
จะได้เขาบอกพอเพกกัน
เต็มถุงแล้ว
อืมพูดละ ทั้งหนึ่งเป็นเต็มถุงแล้วนะครับน้องพี่น้องทั้งโน้นจะนั่ง
เดี๋ยวข้อสิหัก
แล้วก็ไปเก็บไปยังสี่แล้วพี่น้องเลย อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับ ใช่ล่ะ เอ้าบัดเดี๋ยวเห็นละย่างมาบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย
กลม
อียะ
กลมลงนอดอดโจดหาย
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะทั้งหน้านั่นน่ะสองนอนั่น
นี่ตี
นั่นละโจดอ่ะ
เห็นว่าน้อยเสีย
น้อยใหญ่ก็เก็บปนกัน
พูดครับเบิ้ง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 เพิ่นเอาพี่น้อง เอา เสียนเพิ่นเบิ้งใส่ด้วยใส่ด้วย เบิ้งเบิ้งครับพี่น้อง นี่พูดล่ะครับ โอ้มืออื่นคนแตกมาเด้อนี่ เอาเก็บเก็บ ผมก็สิเก็บบรรยากาศครับ ผู้เจ็บโจทย์ก็เจ็บไป
เออมันเนาะนอซ่อนไต่กอไม้กอใหญ่ๆนี่นอใหญ่เด้เนาะ
น้อยใหญ่น้อยใหญ่เพ็กใหญ่ตัวนี้เพ็กใหญ่
ถือว่ามื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพี่น้อง
กินก็เขาง่าย
อืม
เจียวปลาแดก
นะครับ ต้มกินก็ปลาแดกบองนะพี่น้อง
ไอ้แม่เห็นสิบ่เมารถมาติละเท่า
<laughs> เออ
แต่ว่าอีกสองมือนี่ชัวร์เลยเด้อจะบอกให้นี่ เออ มันยังเกิดอันอันใดมัน อันใดมันหนีเขี้ยวมันก็ออกก้อนเลย แดงจึงครึ่ง
นี่ครับ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้องเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสิหาบรรยากาศหากินแบบบ้านๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็เอาสวัสดีครับ